เมกุริทึมแผ่นมาร์คตาไอน้ำ ในเบรกที่แล้วพ่อบ้านเจมและน้องทีคได้รับภารกิจจัดชุดให้คุณแม่จิ๊บไปงานถึง2ชุด ตอนนี้เราไปเอาใจช่วยสองพ่อลูกกันดีกว่าค่ะ ว่าชุดจะออกมาเป็นแบบไหน
ชุดแรกเนี่ยเป็นชุดคุยงานสไตล์เกาหลีเรียบหรูดูแพงไม่โป๊
โอเค
ชุด2เนี่ยก็คือเป็นชุดนางฟ้าไปงานปาร์ตี้แบบสละโสดของเพื่อน
ถามจริงๆ พอเราเห็นแบบนี้จิ๊บ พ่อหรือลูกที่ไว้ใจได้มากกว่ากันเรื่องของการแบบทำตามสิ่งที่เราสั่งโจทย์เราอะไรเงี้ยปกติ
น้องทีคลูกเพราะว่า
ไม่มา
ลูกจะจำแม่น
คิดนิดนึง
เวทหน่อยแบบ อะไรอย่างเงี้ยให้
ทำไมพ่อเป็นคนยังไง
ขี้ลืมแล้วก็แต่ว่าทิกถ้าเวลาทิกสั่งอะไรเงี้ยเขาจะจำแบบโอ้โหจำแม่นมากใช่แล้วเขาจะย้ำแบบอะไรอย่างเงี้ยตลอด
กลายเป็นว่าลูกเนี่ยหวังได้มากกว่า
หวังได้มากกว่าเลยแล้วพี่เจมเคยจัดชุดให้พี่จิ๊บมา
มีปะ
ไม่เคยเลย
ก็น้อยมากครับเพราะว่าผมแบบเหมือน รสนิยมไม่ค่อยดีพอคือบางทีเราก็จะแบบ plain เสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดเราจะเน้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงเวลาเขาแต่งตัวเขาจะมีแบบหลายชั้นใช่ไหมหลาย layer อะไรอย่างเงี้ย
detail เยอะ
ครับ
โอ้แสดงงานนี้ดูเหมือนจะยากแล้วสิ
เหมือนจะนะ
น้ำลายคุณผู้ชม
ยากสำหรับพี่เจมส์แต่ง่ายสำหรับ
ทีค
เรายังมีน้องทีคเป็นความหวังอยู่ครับจะรอดหรือไม่รอดกับภารกิจแรกนี้ครับไปจัดกันต่อเลยครับ นี่ area ของจิ๊บเหรอ
เมื่อกี้นะเบื่อมากเลยป๊าป๊าจะรีวิวไอ้เครื่องมือไอ้เนี่ยก็ไม่ได้ทำต้องมาหาชุดให้มาม่าป๊าป๊าเนี่ยไม่ได้ใช้ห้องนี้เลยไม่ได้นอนห้องนี้เลยน้องทีคพาให้ป๊าป๊าหาชุดให้มาม่าหน่อย โจทย์ของเราก็คือชุดที่ไปดูบ้านโอลิเวอร์ใช่ไหมที่เป็น production จากเกาหลีเขาจะมาดูใช่ไหมเอาไม่โป๊เอาดูดี
อุ้มรู้ว่าอยู่ไหนแล้ว
อยู่ไหนล่ะ อยู่ในนั้นเหรอ
โอ้โหน้องที
อาจจะอยู่ช่วยไอเลือกนะโอเค
แม่เก็บ
คู่
เขาจะรู้ว่าโซนไหนอะไร
แม่เก็บไว้ไหน
ชุดนี้เหรอ แต่ติดตู้ใครเนี่ยเอาป๊าป๊าก็บอกตรงๆว่าป๊าป๊าไม่ได้นอนห้องนี้นะเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ใช้ห้องนี้แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูเสื้อผ้าที่นี่เลยอะแล้วเสื้อผ้าของผมเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ตรงเนี้ย แค่ตรงนี้เลยแค่ตรงนี้เลยแล้วเก๊ะที่มีอยู่ข้างในเนี่ยเยอะๆเนี่ยในเก๊ะมาม่าบ้าง ออราวเลยเหรอหมดเลยเหรอครับแล้วไหนของป๊าป๊า
ห้องแขกห้องแขก
ห้องแขก
ไปอยู่
น้องห้องแขกเหรอ
น้องห้องแขก
ว่าลูกยังรู้เลยอ่ะแล้วเนี่ยของน้องทีกอ่ะ
ข้างนอกข้างนอก
แล้วทั้งหมดที่เป็นเสื้อผ้าใคร
มาม่า
มาม่าหมดเลย ปกติจิ๊บจะเป็นคนแต่งตัวแบบเรื่องนึงอยากบอกทุกคนมากเลยอ่ะใครที่แบบว่าใช้ชีวิตกับแฟนอ่ะเบื่อไหมที่มีคนมากดออดเช้ากลางวันเย็นอ่ะส่งของส่งของส่งของอ่ะ ทุกแบรนด์บนโลกนี้มาหมดเอางี้น้องทีกบอกว่า คือเดี๋ยวเราหาเสื้อตัวข้างในก่อนแต่เขาเรียกกั๊กข้างนอกป๊าก็เรียกไม่ถูกแต่ว่าป๊าว่าเอาสีเนี่ยเป็นเมนก่อนผู้หญิงอะเวลาใส่แขนกุดแล้วเขาดูผอมแล้วหม่าม้าเป็นคนแขนเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาแบบดูเพรียว
โอเคไอ้คิดว่าตาม
ไหม
ใจ
นี่เป็นคน detail อีเจม
แต่งตัวให้หม่าม้าดูประหลาดประหลาดไปละดูประหลาดประหลาดไปละเขาจะได้จำเอาปะ แล้วอยู่ไปโชว์ไอเดียอยู่นะอยู่ไปเลือกมามันแหละ อันนี้มันเป็นไม่ใช่ของน้องจิ๊บอันนี้คือสูตรผมคนเราอ่ะมันก็ต้องมีความพลาดบ้างในยุคนึงอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นแต่ใส่อ่ะตอนใส่ติดอ่ะ มันเหมือนเด็กรับรถอ่ะมันเหมือนเด็กรับรถอ่ะ สูทแดงทิกเอากางเกงขาวตัวไหนดีผมว่าว่ากางเกงขาวสูทแดงเกงขาวว่าหา แล้วข้างในใส่อะไรอ่ะเชิ้ตเหรอ สีอะไร
สี ขาว
สีขาวเราไปด้วย ผู้หญิงมันจะมีอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมาก เราเขาจะมีเซนส์เวลาเราเข้าไปค้นซื้อเสื้อผ้าเขามันรู้ได้ไงก็ไม่รู้ ที่ ว่ามีเสื้อสั้นๆด้วยอ่ะ
ค้นทำไม
ตั้งแต่คบกันมา10 กว่าปีไม่เคยเห็นภรรยาใส่เสื้อเอวลอยไม่เคยเห็นแต่งตัวโป๊นอกจากตอนอาบน้ำนอกจากตอนอาบน้ำคุณจะเอาไหนเป็นหลักระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ชัวร์นะ
ชัวร์
โอ้เกือบไม่รอดแล้วเมียเกือบไม่รอดแล้วเมีย แล้วก็ไปหาเสื้อ เราจะต้อง
ไม่มีแขน
เอาสีอื่นไหมเอาเป็นสี
ไม่มีแขน
สีดำ
เสื้อสีขาว
เสื้อสีขาวที่ไม่มีแขนคือเสื้อตัวไหนวะอันไหนคืออันนี้ก็ไม่มีแขนนี่อันนี้ก็ไม่มีแขนนี่มหาเศรษฐี ได้ปะ
ได้
ไอ้เกาหลีต้องงงไงลูกว่าแบบมันคืออะไรอ่ะอ๋อใส่แล้วมหาเศรษฐีไอเป็นมหาเศรษฐี โอเคดิวสัญญากับยูมันอาจจะแบบงงๆช่วงนั้นก็แบบ jet lag อยู่อะไรอย่างงี้เฮ้ยผมว่างี้ได้นะ แล้วก็แบบผู้หญิงก็ทับในเอาสรุปเลยเดี๋ยวเอาเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อคลุมตัวนี้กางเกงตัวนี้
ไม่
จะเอาอะไรล่ะทีกอันนี้แหละง่ายสุดแล้วเพราะว่าที่เอามามันก็ไม่ผ่านไง
ใช่มากเลย
ทำไมล่ะ
มาไม่ชอบ
บอกว่าอันนี้เท่แล้วมหาเศรษฐี งั้นทีไปหาตัวใหม่มา อันนี้ได้ไหมอ่ะได้ไหม
เราต้องเอาเหมือนไม่มีดูภาพอะไรอย่างนี้ต้องไม่มีอะไรเลย
นี่
ใช่
สงสัยลูกจะฉลาดกว่าเราจริงๆ เออว่ะรสนิยมดีกว่าป๊าป๊าอีกอะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่สร้อยเข้าไปนิดนึงใช่ป่ะแล้วก็กางเกงตัวนี้โอ้โห นี่ไปคุยงานไปกินเจวะเนี่ยนี่ไปคุยงานไปกินเจวะเนี่ย ตอบโจทย์กว่าป๊าป๊าเยอะดีเกือบเป็นมหาเศรษฐีแล้วเมื่อกี้ ขู่เอาเนี้ยชัวร์นะ
ชัวร์
โอเคผ่านไปหนึ่งชุด
ก็เรียกได้ว่ารอดได้พอทีกเลย
คือทีคช่วยชีวิตแม่จิ๊บไปหลายดอกมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าพอดูบ้านแล้วอ่ะมันมีเรื่องฮวงจุ้ยเยอะมากเลย
โอ้โหนี่
ป้ายมีป้ายรวย
ครับ
ของอาจารย์
ใช่ก็โชคดีที่รู้จักกันนะพอรู้จักกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนที่เขาหวังดีเขาก็จะมาแนะนำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยผมเนี่ยเป็นสายแบบชอบเรื่องแบบนี้ก็เลยเป็นสายเอาเข้า อันนี้สายเอาออก เข้ามาก็ต้องพูฟก่อนนะของทุกอย่างในบ้านเนี่ยต้องพูฟก่อนว่าเข้ามาเนี่ยวางได้ไหม
แต่ว่าพี่จิ๊บมีความเชื่อด้วยเหรอคะว่าถ้าเกิดเราแต่งตัวเรียบหรูดูแพงแล้วจะแบบเสริมฮวงจุ้ย
ใช่
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ไม่รู้มีความรู้สึกว่าการแต่งตัวมันก็เป็นอะไรที่แบบ มัน first impression ที่แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะเห็นแบบถ้าเราจะแบบอยากคุยงานอันเนี้ยฉันจะต้องเอาฉันอยากได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องนิดนึง
มันก็ต้องแต่งตัว
outstanding มาคือว้าว
แบบ ต้องมีการผมด้วยแบบตุ้มหูบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันต้องเป็นอย่างนั้น
อะไรนะพี่เจมส์อะไรนะเวอร์
เขาเป็นคนวิสัยทัศน์ดีครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ตามเขาบอกไงเขาบอกว่ามันจะมีบอกว่าเครื่องประดับที่แบบว่าช่วยให้เราแบบ เหมือนสายมูนิดนึง สี
สี
เช่นอยากได้อันเนี้ยอยากให้เขาเอ็นดูเมตตาไปคุยเพื่อแบบของานเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างอย่างไป
ใครมูกันสองคนนี้
อันนี้จะเป็นมูเรื่องแบบ เรื่องทางแบบไสยศาสตร์เป็นมูแบบอะไรอย่างนั้นแต่ของจิ๊บเป็นแค่แบบว่า
สายเทา
ของจิ๊บเป็นแค่เสริมของจิ๊บจะเสริมเฉย
ๆครับหลังๆนี่คือถ้าลูกป่วยนี่ไม่พาไปหาหมอนะครับแม่จับผูกสายสิญจน์น้ำมนต์
ใจเย็น
ผมอยากรู้แล้วว่าคู่นี้ถ้ามาเจอกับมินิเกมเราจะเป็นยังไง
อุ้ย
ทีมงานครับเชิญมินิเกมเลยมินิเกมกระชับความสัมพันธ์วันนี้นะครับชื่อเกมว่า Touch Me Touch Mine นะครับกติกาง่ายๆเดี๋ยวจะมีป้ายปริศนาในเนี้ยจะเป็นชื่อของอวัยวะ
ครับ
คุณเปิดได้อวัยวะไหน ให้ใช้ร่างกายของคุณส่วนไหนก็ได้นะครับแต่อวัยวะนั้นของคู่รักพร้อมไหมคุณ
ครับ
พร้อมแล้วยืนประจำที่เลย
แต่ไปเรื่อยๆห้ามปล่อย
ห้ามปล่อยนะ
ใช้ตรงไหนก็ได้แต่
ใช่
ถ้าผมไม่อยากใช้มือผมใช้อื่นแตะภรรยาผมได้
ได้ต้องแตะให้ครบทุกแผ่นป้ายที่ออกมานะครับ
ครับ
อ้าวจิ๊บเอาไหนดีครับ
เอาแผ่นแรกนี่เลย
แผ่นแรก
เป็น
หนึ่งสองแขนอ่ะแตะแขนของเจมส์ครับ
เอามาใกล้ๆ
อย่างนั้นนะแขน
เห็นไหมเนี่ยนะต่อหน้าประชาชนคนเป็นล้านดูยังมาใกล้ๆมาใกล้ๆคิดดูว่าในบ้านจะขนาดไหน
คุณเลือกอย่าพูดเยอะ
ผมเอาอันที่หนึ่งอันล่างครับ
หนึ่งล่าง
หนึ่งล่างครับ
นี่นะ
ครับ
หนึ่งสองซึม ขาครับคุณเจมส์แตะขาจิ๊บครับ เอ้าต่อไปจิ๊บเอาไหนดี
เอาอันนี้แล้วกัน
นี่นะสุดท้ายนี่นะ เป็นแก้ม
โอ้
นี่ไงพอดีเลยนั่นแหละโอเค
หันหลังมือด้วยนะ
เจมเอาไปไหน
เอาผมเอาอันที่4ด้านบนครับ
อันนี้นะสีด้านบนนะ
ครับ
เป็น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
โอเคโอเคจิ๊บครับเหลือ3ใบครับ
เอาต่อมาเลยค่ะ
ต่อมาเลยนะครับจิ๊บเป็นศีรษะครับ
ศีรษะ
เอาศอกยอไว้ครับโอเค
ท่านี้พี่เจม
เปิดต่อให้เลยนะ
เปิดต่อเลยครับ
เปิดต่อเลยนะอวัยวะที่ต้องแตะก็คือ ศอกครับ
ศอก
นี่ไงเราก็แตะอยู่แล้วป่ะแตะอยู่แล้ว
พี่จิ๊บต่อค่ะ
พี่จิ๊บต่อเลยนะ
เลยค่ะพี่ไปแล้วเลย
มือครับมือไหนวะ
มือ
มือก็มาข้างหน้าเลยตอนนี้ทั้งคู่เสียมือไปแล้วนะเพราะมือแตะกันอยู่ต่อไปเจมส์ต้องแตะ
หู
แต่หูพี่จิ๊บพี่เจมส์ต้องแตะหูพี่จิ๊บแล้ว
โหถ้ามึงไขว้ขาขึ้นมาได้นี่หลับเลยนะ โอเคเอาไปเร็วๆไปเร็วๆไม่ไหวแล้ว
พี่
โอเคพี่จิ๊บแตะ
ก้น
ก้นครับเอาแล้วขา
ใช้ขาใช้ขาใช้ขา
เดี๋ยว
นี่ไงเข่าได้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  และสุดท้าย เจมส์ต้องแตะจมูกครับ
เดี๋ยว
อะไร
เธอก้มหน้ามาสิก้มหน้ามาให้โดนจมูก
คุณคนเต็มที่กับเกม
ครับ ผมอยากรู้ว่า
ที่เล่นเกมอ่ะ คุณเป็นคนเดียวที่ขยับเยอะสุดรู้ไหมไม่ว่าจะเรียกว่าพี่จิ๊บอันนี้พี่จิ๊บอันนี้เจมอันนี้พี่เจมขยับอยู่คนเดียว
เหมือนเอาผมมาแกล้ง
ไม่มีเลยนะพี่จิ๊บแค่นี้
เห็นไหมบุญหรือบาป
เป็นคุณที่ต้องดิ้นรน
ครับ แล้วเหมือนชีวิตจริงเลย
อยู่ๆ
เฉย เดี๋ยวผัวดิ้นเอง
โอเคอ่ะผ่านไปเรียบร้อยสำหรับมินิเกมกระชับสัมพันธ์นะครับ
ใช่
ที่เหลืออยู่ก็คือภารกิจ
ถูกต้องยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่ต้องจัดนะคะเป็นแนวนางฟ้าด้วยอะสิโอ้โห บอกเลยชุดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ความหวังของเรายังอยู่ที่น้องทีคเหมือนเดิมนะครับกับชุดนางฟ้าของคุณแม่เขาผมข้ามเจมไปเลยแล้วกันนะครับไปจัดกันต่อเลย
มินิเกมของทั้งคู่บอกเลยว่าใกล้ชิดกันสุดๆไปเลยค่ะแต่ช่วงหน้าเรากลับมาให้กำลังใจกับสองพ่อลูกกันต่อกับการจัดชุดในธีมนางฟ้าห้ามพลาดจ้า
เซฟป๊าป๊ามีอันเดียวเซฟมาม่ามีเซฟกี่อัน
สี่
มีอะไรที่ป๊าป๊าไม่รู้อีกไหม
มี
เยอะเลยป่ะ
เยอะ
โอ้ ที่บ้านใครวะเนี่ย